ทั้งแม่ง
มึงก็พูดไปแม่มึงพูดไปเลยเนี่ยพูดไปเลย
เฮ้ยมีไม่ใช่เหรอ
ทั้งที่รู้ว่าค้างอ่ะไม่ค้างก็หลุดอ่ะ
เฮ้ยเย็ดซอส อย่าเงือบเลย
ถูกอ่ะ น่าน่าสงสารว่ะ
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
เขาสู้แต่
เจอตอนแรกกู
โดนไหม
เหี้ย น่าสงสารมันยิงกูไม่โดนแต่กูชักคก
เหี้ย ในคอมมีว่ะ เจ็บ น้องเชอรี่แม่งกลทั้งนั้น
ไม่อยู่ด้วย วิ่งเลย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 
อย่าวิ่งอย่าวิ่ง
คอมไปสัตว์วิ่งวิ่ง
วิ่งดิวิ่งดิวิ่ง
ภารกิจลุล่วง ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
แหม่ เฮ้ยหวดนี้ไอ้สัตว์ ไอ้พวกสไนป์ทั้งหลายแหล่เนี่ย เฮ้ยหวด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  อยู่ไหนวะ
อ๋อ
ในโกในโก
ไม่มีครับ
เดสพาราโดเนี่ย เดเล็ก ไม่ใช่เฮ้ยคอมไม่เหรอวะ
คอมคอมคอม
เดี๋ยวเล็กเล็ก
เฮ้ยอย่าเพิ่งวิ่งนะ กูเจอละกูเจอเหยื่อละ
โอ้ย
อ้าว
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยสงสารมันหน่อยอ่ะ
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
ยามเปล่าเฮ้ย
อุ้ยอุ้ยด่ากูอีก
โอ้ย
แม่แรงนะเนี่ย หวดหวด เฮ้ยหวดแม่งอีกทีนี่ที่ไหน
โดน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 
อืม
เฮ้ยโดนไปสองทีแล้วไอ้สัตว์ ไปกูจ้วงเลย
เย้
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
มุกเนาะมุก เฮ้ยมึงลองยิงพระจันทร์ดิพระจันทร์จะใหญ่ขึ้นป่าวะ เฮ้ยมันไม่ขาวอ่ะ
สามไปสอง
เฮ้ย ได้อีก
วิ่ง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  FAKELOW พันยิงมัน ตัวบัก
กูแวะหลิมแป๊บหนึ่งถ่าย
ยิงมันดิ ใส่อะไรวะ
โอ้โหกำนันมาเองเลย
เฮ้ย
นี่ไงนั่งนานนั่งนาน
เกียน แพ้กูว่า
ทีมของคุณพ่ายแพ้
เฮ้ยพกพกพกหมดเลยป่ะเป็นพกหมดเลยป่ะ ปืนหัวเลยอ่ะ
ได้ได้
ปืนพกหมดเลยนะ เดี๋ยวเจอพกกู
บังเอิญเพราะกูไม่ได้ซ่อมด้วยเด็ก
วิ่งไป อุ้ย
เอ้าได้เฉย
ระเบิดไปแล้ว
โอ้โห เฮ้ยออกไปขวาเฮ้ยเป็นขาวไอ้สัส
เฮ้ยเร็วๆดิ มึงรอ
แค่นี้กำนัน วิ่งไปเลยหลิน เดี๋ยวไปแคร์
ไอ้หนิเร็ว
อุ้ย หลังนะหลิน
อือหือ
ทีมของคุณพ่ายแพ้
ไม่ดีละ วิ่งเลยเปล่าวิ่งวิ่งห้าเลยเหรอเรา
เฮ้ย
ภารกิจลุล่วง ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
เกียนที่ผ่าน
ที่โหลเลย ไปละ
โอ้แม่งรีบ